นะครับสวัสดีครับวันนี้ผมผมมาอยู่ใน map ชื่อว่า parasite dot exe นะผม
เอิม
เออ สีอะไร
เดี๋ยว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 แม่งเพิ่งเปิดคลิปมึงเข้ามา โอเคเข้าเกมมาเลยเข้าเกมมา
โอ้ไม่
อ่ะโอเคมาไหนแม่งนึกว่าจะได้ถ่ายสองคนชนะมาเข้ามาเลย
เราไปขี้มากันเต็มที่
แม่งมีคนนึงไปขี้มาแล้วแม่งรีบๆถ่ายด้วยกูรีบไปเล่น Left four Dead ต่อแม่ง pause กลางเกมเนี่ยแม่ง pause Left four Dead อยู่กลางเกมแม่งเอ้ย
คนนี้อะไรตอนนี้อะโบร
อ่ะ อ่านี่แกสร้างอะไรของแกวะเนี่ย
อ่า ไม่รู้
เออง่ายๆเหมือนเกมนี้พวกเราต้องสร้างปรสิตนะผม โอ้แล้วทำไมมันมีเพลงวะอันนี้ปิดเพลงโอเค
มันปิดเพลงเหรอ
โอ้อะไรเนี่ยอะไรน่ะอะไรวะน่ะอะไรวะน่ะ
ปิดเพลงปิดเพลง
บรอนี่คืออะไรเนี่ย โอ้ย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 
ปรสิต
เอ้ยอะไรเนี่ย
มึงสร้างปรสิตอะไรขึ้นมาวะเนี่ย ไหนมาดูดิเอาละครับผมว่านะพวกผมต้องมาลุ้นกันแล้วแหละว่ามันจะมีหมาตัวไหนเข้ามากลางคลิปอีกหรือเปล่า ซึ่งไม่นับไอเควินนะเพราะมันเข้ามาต้น มาดูที่มันจะมีหมามันจะเข้ามากลาง
เอ้า
ไอ้ดับ
คลิปเปล่า อ่ะเดี๋ยวไอ้มอสไอ้มอส ไอ้มอส เอ้ยยิงมาดิ
ไอ้ อะไรเนี่ย
เออโอ้ยยิงได้ไหมเพราะเรามีปืน เนี่ย
ไปก่อน
spawn random
spawn random เหรอ
spawn parasite เนี่ย
อ๋อนี่ไง
โอ้พระเจ้า
เอ็งดูของเราดิ
แนะนำนะ
อ่ะทียังไง
ทำไมของเอ็งมันตัวเล็กวะไปดูของเราดิ
โอ้โห
เองดูสภาพตัว
นี่ใส่อะไรเข้าไปบ้างวะ
แล้วมันต้องกดอะไรต่อวะ
save parasite อ๋อนี่ save grow ทำให้มันเติบโต
spawn parasite present โอ้โห
Random Mutation อ๋อ
อ่า
อ๋ออ๋อ
spawn
มันจะมี Random Mutation ไม่ไม่ใช่กัน โอเค
โหแล้วของ
พวกเองเคยเล่น
อันนี้อ่ะ
ใครวะเนี่ย
Roblox
มันมี
เกะกะมาก
อ๋อ มี Parasite Rainbow นี่
รู้
พวกเอง
คืออะไร
แล้วทำไมถึงไม่
เคยเล่น Roblox กัน
รู้แล้วทำไมถึงไม่ให้ไปเซิร์ฟรวม
แม่ง เซิร์ฟแม่งจะเข้าแล้วเว้ยแม่งแบบ ผมมันคือก่อนหาผมลองจะเข้าไปเปิดคลิปในเซิร์ฟรวมแต่แม่งวุ่นวายอย่างที่เห็นอะ บอกมันจะเข้าไป inject ยังไงวะเนี่ย โอเคโอเคโอเค terminate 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 อะไรวะเนี่ย
เออ
ฆ่าแม่ง
โอ้โห
แต่เอง
โอเค
คือแบบ
spawn random
แต่สภาพไอ้มอสตอนนี้คือ
อ๋อไอ้มอสแกสร้างอะไรขึ้นมาวะ
ปรสิต
มอส มึงได้สร้างเหี้ยขึ้นมา
เอ้า
อ่ะทีไงต่อ ฉีด ฉีดเลย
โอ้โห
บร
ตัวอะไรวะ
โอ้ย ไอไอโหไอมอสได้ประไอมอสได้ประเภทอันตราย
โอ้
อ๋อเนี่ยฉีดละ
ยมันทำร้ายเจ้าของทำร้ายเจ้าของ
โอ้ยมันทำลายทุกคนเฮ้ย เฮ้ยฆ่ามัน
เอ็งดูตัวเรา
เฮ้ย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 
ไอ้มอสลองลอง reset ดิ
เอาไปนี่
reset คือตรงไหนวะ reset ตรงไหนวะ
ฉีดเข้าไปสองอันใช่ไหมโอ้ต้องกระโดด
ต้อง reset เอา
โอ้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  อ่ะทีฉีดไปสักสามอันแล้วกันนะมาดูกันที่จะเกิดอะไรขึ้น
ไอ้มอสไม่ใช่ไอ้มอส E S C R enter E S C R enter
ไอ้โดนไม่ถึงช่วยด้วยโอเค
ว้า
ทีนี้ปิด chamber ใช่ไหม
ขอให้โชคดีกับปรสิตมอสเลยนะ
ทีนี้ทีนี้ถ้าจะปล่อยมันทีนี้มันแล้วมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เฮ้ย อ่ะงั้นก็ฉีดฉีดเพิ่มแล้วกันฉีดเพิ่ม
แบบ ฉีดเพิ่มมันแค่เป็นความรีบ
อันนี้คืออะไรไอ้ที่ฉีดยาเหรอ
อ้าว
มันมันเอาไว้เอ้ยเคยเล่นโลไบโอกันไหมล่ะก็นั่นแหละ
อ๋อ
เออมันน่าเล่นเหมือนโรไบโอฮะฉีดได้
ทำไมเราได้แต่ตัวใหญ่ๆวะเนี่ย
โอเคได้แล้ว
อ่าโอเค
โอ้
โอ้โอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้าช่วย
โห ทำไมเราได้แต่ตัวใหญ่ๆวะเนี่ย
แม่งแล้วดูไอ้โคตรเล็กเลยเว้ยตัวไอ้โคตรเล็กเลย
มันเอาไปใส่ตรงไหนวะ ไอ้เควินมันเอาไปใส่ตรงไหนอ่ะ
เออตัวใหญ่
เฮ้ยมันฉีด
มันใส่ตรงไหน
เฮ้ยมันสูงไปไหนวะ เฮ้ยช่วยด้วยมันสูงไปไหนเอาเนี่ยนะ
เดี๋ยว เปิด Open Chamber เปิดก่อนโอเค
เนี่ย
แรนดอมวิธี
ตัวใหญ่
อ่ามา
โอเคเราฉีดโอ้
มอน อ่ะโอเค
โอ้ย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 
ผิด ไอ้มอน ไอ้ตาย
ๆโอ้ยมอส
โอ้ไอ้มอสโอ้โอ้
โอ้ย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 ตัวเราบวม โอ้โหดู
ไอไอมอสได้ประเภทอันตรายอะนะ
ดูของเราดิ
แล้วดูของ
ไอ้ดูของเราดิ
แล้วแล้วมึงมาดูของนั้นก่อนไหมดูของนั้นก่อนดิ
โอ้เบอ ไอ้นั่นประเภทปลอดภัยสุด
อ่อนบัก
อะไรวะน่ะ
ไอ้ดู
เอาเฮ้ย
เอาล่ะได้เวลาแล้วล่ะได้เวลากลายพันธุ์จงกลายพันธุ์
ไม่ละโอ้
เอ็งดูสภาพของไอ้
มันเรา
โอ้
มอสก่อนเป็นอะไรวะเนี่ย
แป๊บเออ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 ใครโทรมาวะ
เอเลี่ยน
ดีคาย
อ่าฉีดแล้วฉีดแล้ว ทีนี้แหละ
ไอ้มอสโอ้โห
ทำไมไหนมันดูเหมือนจะระเบิดเลยวะ
นี่อะไรวะเนี่ยมอส
ออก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 
โอ้โห
แล้วบอกว่าดูไม่ค่อยดีเลยว่ะบร
เอ็งดูสภาพไอ้มอสก่อนไหม
ไม่เอ็งดู
ไอ้บ้า
<laughs>
What? What the fuck? แล้วโอ้โหของนั้นกลายเป็นอะไรวะเนี่ยหัวใจ reactor อะไรวะ
ฉีดต่อฉีดต่อ
มอสเผามันดิกด ignite โชว์ดิ
ไอ้กู <laughs>
ไอ้มอส
แล้วไอ้มอส
เขารู้ว่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราลบทุกอย่างเราลบทุกอย่าง
กด กดเผาดิ เผา
ปิ้ง
รีบฆ่าลูกน้องเถอะรีบฆ่าลูกน้อง
เออ กด ignite เลยมอสเผาเลยเผาเลยกด ignite เลย
มันเผาลูกน้องไม่ได้ต้องยิงอย่างเดียว
เผาเผาเผา
อ๋อ
โอ้โหเผาไม่ได้ เรียบร้อย
แล้วไอ้ ignite นี่ไม่ทำอะไรวะ
ทีนี้
มันเอาไว้ทดลองเฉยๆ
อ๋อ
อ่ะไอ้มอสเราแนะนำให้เองเห็นไอ้ตรงสีน้ำตาลตรงนี้ไหมไอ้ spawn block เนี่ยแนะนำให้กดเอาไว้
ไหน ignite ดิทดลองดิ
สปอนแล้ว
ปิด chamber เลย
อ่าแล้วแล้วกด terminate ใหม่ตรงสีดำเนี่ย กดสีดำแล้วก็กดแล้วก็กด spawn ใหม่
อย่าใครมันกาดยิงวะ
แล้วกด spawn ใหม่แล้วก็มัน มันอะไรอะ
อืม ignite ไม่อะไรเกิดขึ้นไหนลองเลกัมมันตรัง
โอเค
โอ้
สี
What the
radioactive
โอ้
Damn what did I created man
โอ้โหแม่ง
แม่งโบรเกตแม่งแบบ
แม่งเป็นมิตรเลย
Damn this is absolute masterpiece ต่อไป
ซอมบี้ไวรัส
ต่อไป
ประเภทอันตราย
สร้าง
ช็อกมันเลย
สร้าง สร้างปรสิต
ไม่ประเภทอันตรายอะ
ไหนลอง grow ดิ
ผมไม่มี What the fuck
fast grow God damn it fast grow เสีย Robux แม่ง
เอาแม่งแม่งเหมือนหัวใจเลย
เอ่อ
โกล
ไหนลองเลเซอร์มันดี
เราอยากให้มันเราอยากให้มัน เราอยากให้มันใหญ่ทะลุโลกไปเลยอ่ะ
เออเราเราเรายังไม่รู้เลยว่าเรา
นี่แกไอ้มอสแกสร้าง
โอ้ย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 เจ็บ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 
Left โฟร์ Dead Zombie ขึ้นมา
เนี่ยเองดูสภาพไปเนี่ย
ปิดก่อนปิดก่อน
มอสมอสแกจะสร้าง
โอ้โห
Left โฟร์ Dead Zombie วะโอ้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 
โอ้
โอ้เองดูสภาพฐานเราก่อนนะ
ตาย อื
Bro help me
มเปลี่ยนหน้าใจบ้างวะ โซก
เอาเดม
ไออีกไหมนี่คืออะไรวะ
เผา
เอ้ยอะไรเนี่ย
แล้วลองกดไอ้ spawn bug on
โซกคืออะไรวะ
มันต้องจะมี
โซกคืออะไรวะ
คือแบบถ้าจะแล้วเราจะ experiment ยังไงวะเนี่ย
เดวิเดมันดิ
เอ้ย
ไอ้บ้าฉีดฉีดฉีดเพิ่ม
แล้วช็อกอะ อ๋อช็อกเป็นอะไรนี้
ช็อตมันจะช็อตมัน
เปิด chamber
ธรรมดาก็
ทวิส
มา
ทวิส ทวิส
โอ้ยโอ้ยอ้า
โอ้โหมันกลายเป็นอะไรไหมเนี่ย
help บลอนกลายเป็นตัวอะไรวะเนี่ย
ไม่เองดูของเรา
ลอง reset สิ bro ลอง reset สิ
เออโอเค แอะ
โอ้โหเองปล่อยสแตนมาเหรอ
เออ <laughs> ใครทำมาวะ
โอ้ยเองดูของเรา
โอ้โห
Two thousand years later.
แม่งฉันฉันพับหน้าจอไปปิด Left โฟร์ Dead แป๊บเดียวกลับมาอะไรวะเนี่ย
โอ้โห มันมาแล้ว
แม่ง ฉันพับหน้าจอไปปิด Left โฟร์ Dead แป๊บเดียวอะไรวะเนี่ย
เอ็งดูของเราดิมันยื่นออกมาด้านนอกเลย
นี่ไงสัตว์เลี้ยงเรามีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
โอ้โห
นี่ขนาดปิดกระจกแล้วเนี่ย
เปิดนะเปิดนะ
และถ้าเองไปโดนปุ๊บ เองจะตาย
เออโดนปุ๊บคือ one shot อะของไอ้มอสอะ
โอ๊ยอ่ะแม่งฉันฉันเป็นเหมือนกันเลยโดนปุ๊บตายแล้วโดนปุ๊บตายเหมือนกันเลย
อ๋อเรากดเรากด เรา แต่ของเรามันค้างอยู่ด้านนอกเลยดิ
เฮ้ยแม่งมันปล่อยหนามาโจมตีแล้วว่ะ มาดิมาดิดิ
โอ้ยนี่มันนี่มันอะไรวะเนี่ยเซิร์ฟรวมนี่เราว่าน่าจะมีแบบ
เฮ้ย ฉีด โอ้ยเอาอีกแล้วแม่ง mutate อะ
คลื่นวะ
โอเคเราจะลองทดลองดู
แล้วของพวกแม่งแม่งคืออะไรวะ
เข้าไปโดนดิ
โอ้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 
<laughs> นั่นแหละ
โอ้โอ้ย
ตาย
โอ้ย ของเราของเควินอะ
เอ่อเรามาลองดูฟรีด
โอ้ยแม่งทะลุกระจกออกมาเลย
อ๋อไอ้นอนแต่เราเกลียดไอ้นี่โอ้
แล้วก็ใส่อีกไนท์
โบรเฮล อ๋อ เออตายก็งานนี้แหละ
เออไอ้มอสแกสบายดีหรือเปล่า
เออมันไอ้ถ้าไอ้มอส reset อะคือมันกลายคือมัน
แล้วทำไมเรามีก้อนเนื้อเต็มตัว
ถ้าถ้าอยากเอาออกก็กด reset อะไอ้มอส
ระเบิดใส่ดิ
นั่นแหละ เดี๋ยว stand ออกมาเอ้าทำไม stand ไม่ออกมาวะ
ไม่รู้โอ้ยนอนแล้วทำไมตัวของ
เราเพิ่มเพิ่มความร้ายแรง
มันเหมือนว่าไอ้ของงานได้ป่ะของนั้นมันสามารถดูดกลืนทุกอย่างได้เว้ย น่าใจ
เราจะเพิ่มความร้ายแรงโดยเพิ่มไวรัส
<laughs> ได้เวลาฉีดเพิ่มแล้วไหลน้อง
เติม
ฉีดอ้า
โอ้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 
แม่งแตะปุ๊บตายเลย
ใจเย็นสิ ใจเย็น เรายังไม่ทันทำอะไรจะตายแล้ว
อ้อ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 ก็
แตะปุ๊บตายเลย
อ้ออ้ออ้อ
แม่งแตะปุ๊บตายเลย
อ้อโบรทำทำไมมันใหญ่จังวะเนี่ย
เออโอ้ย
โอ้โห โอ้
เดี๋ยวพูดน่าใจวะ
มันมันไปโครงการมันมันมันไปมันไปแลบของไอ้มอสแล้ว
โอ้แล้วดูของนี้ดิดูแล้วแม่งไม่ค่อยมีอะไรเลยโอ้โหผมพวกแกสองคน
ของเราเนี่ยมันอะไรเนี่ยโอ้โหแล้วระยะอย่าง
เออ แล้วแม่งมีเนี่ย
สุดยอดการกลายพันธุ์
ทำไมมันเหมือนมีเขียนใครมันแชร์หน้าจอ Discord เลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครแชร์ใครแชร์
เออมันก็ไม่ได้แชร์น่ะ
เออ มันมีเสียงมัน
น่ะเสียงเกม เสียงเกมแน่เลย
ใครทำอะไรก็อย่างใน Discord อ่ะ
เออไหนลองดิลองชนดิ
ไม่เป็นเสียงเกมหรือเปล่า
เออน่าเสียงเกมอ่ะ อุ๊ยนี่ไงแม่งฉีดแล้ว โอ้ดู
มาฉีด
โอ้เราเห็นเราเห็นสภาพแล้วคือแบบเราจะเหลือมันยังไง
เออแม่ง ตาย
โบทำนายคือพระเจ้าแล้วทำไมเรื่องแสงขนาดนี้
<laughs>
โอ้พระเจ้า
กโล
เวลาโกงมันก็ใหญ่ขึ้นนะ
โอ้โหอะไรวะเนี่ย ใครมาทดลองอะไรเลย ทำไมมันดูเล็กนิดเดียวอะ
เออ
แล้วแม่งทำไมเล็กนิดเดียวทำไมพวกแกมันโคตรใหญ่เลยวะ
ไม่ตอนนี้ของเรามันไม่โตขึ้น
อ่าแบกกำมันตังสีเลย
อ่านี่ไง อันนี้อันนี้ไม่เท่อะเอาดู อันนี้ก็ธรรมดาไปไม่เท่
อ๋ออ๋ออ๋อนี่ไงนี่ไง
เออเนี่ยอันนี้แหละเท่อันนี้
นี่ไงอาการเริ่มออกแล้ว
อะไรนี่โอ้ ไอ้มอสคืออยากให้มันใหญ่เหมือนของเราเหรอดูสภาพของเราก่อน
ใช่ใช่
โอ้แล้วดูอย่างนั้นดิ
ของไอ้ภูมิไม่ friendly จัดเลยแต่ไปของพวกเราสองคนนี่คืออะไรเนี่ยโดยเฉพาะของเราเนี่ย
ตัวสัตว์ประหลาด สัตว์ประหลาด
แม่งงั้นแบบโอ้โห
ของนายแบบเล็กเล็กมากอะ
แล้วเนี่ยแล้วดูอันนี้ปัจจุบันนั้นทำไมนะรู้สึกมันดูใหญ่ๆวะ
ของเราแบบว่าเออก็ใหญ่ โบรเอ็งไม่ดูสภาพเราก่อนนะ
อ๋อพระเจ้าช่วย
โอ้โหแม่ง
มันแบบ มันลามไปยังไงมอสแล้วน่ะ
เออ
จริง
ไป
เรายังไม่รู้เลยเนี่ยเราทำอีท่าไหน
มาดูดิเลเซอร์ดิ เอ้ยอ่ะกัมมันตรังสี อันนี้มันพยายามจะแทงอ่ะให้มันแทงดิโอ๊ย โอ้ตัวมันกลายเป็นอะไรวะเนี่ย
ลอง reset สิ
โอเค
อ่าขอเราเริ่มออกมาด้านนอกแล้ว
เออ
แต่คือแบบมันมันจะเท่าเราไหมอะ
ผมแม่งปีนได้เลยอ่ะ
แม่งยาก
มันปรสิตประเภทอะไรวะเนี่ยทำไมมันเป็นสี่เหลี่ยมทำไมของเรามันเป็นแบบนี้
เออพอแล้วมันไม่ทำอะไรด้วยนะ
เอออีกไหน
ปร
โอ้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 
ไม่ทำอะไรก็บ้าแล้วน่ะ
อ่าแต่แค่อย่าไปแตะมัน
อ่ะแม่ง บอสิตไอ้มอสสแตนกระโดดไฟนั้นเผาไฟนั้นเผา
ไม่เหมือนของไอ้ภูมิอ่ะของไอ้ภูมิเข้าไปปุ๊บมันจะล็อกเป้าเห็นไหมแต่ของเรามันมันไม่ล็อกเป้ามันต้องถ้าเดินเข้าไป
เออ
เข้าไปหาของเราสิเองลองเข้าไป
ชนอ่ะมันจะโดน
แม่งพอแม่งวิ่งจุกของมันได้อ่ะ
หาของเราดิ
โอ๊ยเอาดีแม่งเลย
โอ้โหของเองก็ล็อกเป้าเหมือนกัน
เฮ้ยทำไมมันระเบิดวะ
คือแบบ ทดลองอะไรกับมันคือต้องจู้ตลอดเวลา
เออ
แล้วดูภาพมันเลยรีเซ็ตดี
โอเคมันเริ่มลามอีกแล้วมันเริ่มลามอีกแล้ว
ออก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 
อะไรวะเนี่ยปล่อยสแตนมา
ยิงสแตนนาทีขอร้อง
แล้วใครไม่ใครไม่ปล่อยสแตนมาเดินวะ
<laughs>
นี่ไม่ใช่โจโจนะ
เออแต่แนะนำให้ไปดู
อ่า
โอ๊ยแม่งไอ้
โอ้ยเนาะ
โจโจ
อ่ะไป
เราว่านะมันถ้าปรสิตเราไม่กลืนทั้งแบบเราก็ไม่รู้
เออ
เองไอ้เควินถ้าเองจะกลับมาเล่นฟิตเองอยากกลับมาเถอะ
อุ๊นี่เออ
อะไรนะ
help me
วันนี้วันนี้เรากับวันนี้เรากับไอ้ฟูเล่นเล่นฟิตกันแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยถ่ายอยู่เฮ้ย
เออถ่ายถ่ายก็พูดไปเถอะ
แต่แต่ถ้าแต่ถ้าแต่ถ้าอยากจะให้ถ่ายก็ก็นะ
โอ้โห
เออเราอยากอีก็อยากให้ถ่ายแหละแต่ไม่รู้จะถ่ายอะไรไง
เออ ไปไป ไปตัวหลอนตัวโอ้ มาดูดิแม่งมันมันยังมันยังขยายได้ปะเนี่ยไอ้เควินแกลองไปไปฉีดมันดิไปฉีดมันดิ
เนี่ยเรากดโกรก็โอ้
ได้อะ
แย่แม่งใหญ่ใหญ่กว่าเดิมอีก
ลองกดโกลอ่ะดิ โอ้ ไอ้มอดเฮ้ยไอ้มอดของเกมมันทะลุมาห้องฉันแล้วเนี่ย ของไอ้มอดมันทะลุมาห้องแล้วเนี่ย
แล้วคือ แล้วคือไม่ใช่ว่าของเราแม่งทะลุไปยังห้องแบบแล้วมันเนี่ย
โอ้ โกลดิ
คือเราจะไปทดลองกับแม่งยังไง
แต่ของเราอ่ะเข้าไปด้านในไม่ได้แล้ว
ของเราอ่ะมันยังพอเข้าได้อยู่แต่แม่งจะเข้าไปก็ตายอะ
ช็อกไปละ
ไม่ได้อยู่
แม่งแม่งเหมือนเด็กข้างมันตะโกนว่าเห็นไอ้ไวรัสเนี่ย แม่งเล่นนะแม่งแม่งเหมือนแม่งตะโกนไอ้เสียงไวรัสเนี่ยแม่ง
ไวรัสนาย
โอ๊ย อันนี้ปะ
เทคนิคง่ายๆถ้าอยากทำให้มันใหญ่ขึ้นนะเออเทอ terminate spawn terminate spawn terminate spawn
เฮ้ยยาสีดำบอลน่าสนใจ แต่แต่ถ้าเข้าใกล้ไปเงี้ย
ตายอะเอก็ไม่แปลก
ไอ้มอนเทอร์มิเนตอ่ะ
เอา แต่มาลบทิ้งแล้วโอเค
ไอ้นี่คือน่าจะปกติที่สุดแล้วอ่ะไอ้เนี่ย
เองเออถ้าเองอยากให้มันได้ใหญ่ๆเหมือนของเราเองเองกดเองกดลบ spawn ลบ spawn ไปเรื่อยๆอะไรแหละ
ก็งั้นดูปกติสุดแล้วอ่ะ
โอ้ยยิงดูดิอันนี้แค่อันนี้ยังไม่โกแล้วเนี่ย
โห
เออเออลอง grow ดิลอง grow ดิ
ลองไอ้พาถ้าแม่งทำงานแบบเชื้อไวรัสซอมบี้ใน Left โฟร์ Dead นี่เป็นยังไงวะ
เรายังงงเลยเออ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วมา
คิดว่าไป
โอ้ยเฮ้ย
แล้วมาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ย โอ้ พวกมันวางแผนควบคุมมันหมดเลยเนี่ย
อ๋อ
ไอ้มอส
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นกดอะไรไม่ได้เลยนะโกลเนี่ย
ไอ้มันสร้างแผนครอบคลุมของไอ้ภูมิหมดเลย
เอ้ยกดอะไรไม่ได้เลย
<laughs>
ไอ้บ้า
โอ้โหโคตรใหญ่
ไม่กดอะไรไม่ได้แล้วเปิด chamber เนี่ย ต้องไปฉีดละ
เออเผาเผาทิ้งก่อนเผาทิ้งก่อน
อ๋อครับ
นี่โคตรใหญ่อ่ะอันเนี้ย
โอ้ย
ขออยากได้ใหญ่กว่านี้
เสียงอะไรวะ
แอะ
ใหญ่ให้มันเท่าๆเราเลยอะเรายังไม่รู้เลยเราจะทำอีท่าไหนเนี่ย
มัน save ได้ไหม
โอ้
save ได้ไหม
เออ
เนี่ย save to index
เออมันเตะ เออตั้งชื่อให้มันอะ
parasite name ultimate อะไรดีวะ
เออ The Red Flu ไหมอะ The Red Flu
เออว่ะ red flu the red flu distortion
เจ๊
<laughs> ไป save
อะไรวะเนี่ย ก็คือเราจะ Save to Index The Big Blue
พออะไรวะ นี่ save แล้วไงต่อวะ bro
อ่า อ่าเออ
อ่ะลองกด terminate นะ
Terminate แล้วไปที่มันจะมีเป็นรูปเช็คอยู่อะนั่นแหละมันอยู่ตรงนั้นแหละ
ตรงไหนนะ
ไอ้ตรงเอ่อ ไอ้ ไอ้ด้านซ้ายตรงกลางอะเออมันมีอยู่
โอ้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 
ทำไมขอไอ้ภูมิตั้งแต่อันเล็กๆวะ Terminate แล้วแบบลองพยายาม spawn อันแบบใหญ่ๆดู
อืม นี่คือปกติหรือเปล่า
เออ อันนั้นปกติมาก ให้ให้มันได้แบบของเราไม่ก็ไอ้มอดอะ
อะไรวะเนี่ย
โอ้ยมันเล็กกว่าเดิมอีก
สงสารไอ้ภูมิไอ้ภูมิตั้งแต่อันเล็ก
และแถม friendly สุดด้วยนะ
ปรสิตนายเฟรนลี่
หาเออถามอะไรดิถ้าจะเอาไอ้อันที่
โอ้ย
save ออกมาเป็นไงวะ
โอ้แม่งมีหนามด้วย
<laughs> เอ่อเอ็งเอ็งเห็นไอ้ด้านซ้ายไหม
ตรงไหนอ่ะ
มันจะเป็นวงล้อมันจะเป็นเอ่อลายวันอ่ะกดตรงกลางอ่ะมันจะมีอยู่กดตรงกลาง
อ่ะอันนี้ไง The Red Full Distortion Confirm มันดิ
โอ้โหสีอะไรวะเนี่ย
ไอ้
ไอ้บ้า
ปรสิต แอล จี บี ที คิว เหรอ
เออ แม่ง The Red Full Distortion โอ้โห spin ได้สามรอบ อะไรเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันโตแล้ว
Random Parasite Spawn
โอ้ย
Fast Grow เอ้า แม่ง ไอ้ Fast Grow มันหาตรง spin นี้ได้โอ้โห
เออนั่นแหละโอ้เร็ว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 ขอให้ภูมิเริ่ม
เออเออเออ โอเค Grow เลย เดี๋ยวจะฉีดมายังไงนี่
เออมันทำไมมันเป็นก้อนอิฐอย่างนี้วะเนี่ย
เออแล้วเกมอยู่ไหนอ่ะเนี่ยฉีดแล้ว
อ่า
โหอันเล็กมากเลยอะมอ
เออนั่นแหละเป็นงั้นเป็นงั้นเลย อ๋อนี่แกนกลางแถวนี้นี่
อ่าโอเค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 ได้อยู่
ฉีด เออ
เราเราคือมีดีอันนี้ก็ดีกว่า save ละ
ฉีดนี่มาส้มมา
อืม ฉีด
โอ้โอ้โอ้ อะไรวะเนี่ย
โอ้โห
อืม spawn random อันไหนแกนใหญ่อะนั่นแหละโอ้ โหแกนใหญ่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
โอ้ฟาสโก
เก็บอะไรวะ ทำไมเก็บเก็บฉีดแม่งเลย
โอ้ย อะไรวะเนี่ย
เอาเลยฉีด ฉีด
เอา
โอ้โอ้โอ้ บ้าละ
อะไรวะเนี่ยวะ
ตัวอะไรวะ
เออ แอน
โอ้โหแล้วไอ้ภูมิคืออะไรวะน่ะพระอาทิตย์เหรอ
อุ้ย เราได้สุ่มรัวๆเลยเนี่ย
แล้วสร้างอะไร
เราได้สุ่มรัว
โอ้โห
โบเองสร้างพระอาทิตย์เหรอ What is this bro?
อะไรวะ เนี่ย โอ้ย สร้างอะไรมาวะเนี่ย
ๆโอ้โหอันอันนี้แม่งเล็กมาก อุ้ย อันนี้มีแววอันนี้มีแววอยู่
ต้องหาที่มันคล้ายๆสีฟ้านั่นน่ะสีฟ้าของเรา
ฉีด
โอ้ยไม่รู้ไม่รู้
แดงไป ฉีด
อ่ะ
โอ้โห
โอ้ อืม
เรียบร้อย
ลองว่าดิ
อุ้ยเอ็งดูดิอะไรวะเนี่ยปรเราลืมปิดปรสิต
บรายมอ
ไอ้มอสหมาว่าไงโอ้ย
อ๋อเนี่ยไอ้พวกหนอน
ไอ้ เออตาย
เทอร์มิเนต
เออ อะไรวะเนี่ยสร้างอะไรมาวะเนี่ย
โอ้ย เฮ้ย อันนี้แกนใหญ่
เฮ้ยกโล
มีสิทธิ์อยู่
แม่งโบรจะสร้างพระอาทิตย์เหรอวะเนี่ยไอ้ภูมิเนี่ยโอ้โหอะไรวะเนี่ย
โอ้โห แต่สแปมโกสแปม
โอ้ยแม่ง ก็ทำไมเรากลายเป็นสีนี้วะ
เออ
ไอ้มอส reset เถอะเอาดิ
เออแล้วทำไมแล้วมันกลายเป็นอย่างนี้วะเนี่ย
เอ็งดูตัวเราดิ ทำไมตัวเราไม่กลายเป็นสีนี้วะ
ดอกกันสร้างอะไรขึ้นมาวะเนี่ย
เองเองสร้างพระอาทิตย์เหรอวะ
เออ
โอ้โห ของไอ้ภูเริ่มใหญ่แล้ว เดี๋ยวเราหาที่ถูกใจก่อนแล้วของเชี่ยอุ้ย
เนี่ย save แหละ save เลย ชื่ออะไรวะ
อะไรนักหนาวะ
The Sun Thorn เออ อันนี้ว่ะ ชื่อเท่ดิ นี่แหละ save Terminate ได้ spawn What the อ่า bro นี่จะอ้างอะไรขึ้นมาวะเนี่ย อันนี้ว่ะ เดี๋ยวไป
อุ้ยไม่งอกงอกงอก
ไอ้โอ้โหย มันสร้างรากไม้อะไรขึ้นมาเนี่ย
โอ้โห มันไม่ใช่มันไม่ใช่ปรสิตอ่ะมันคือรากไม้อ่ะ
เออ Terminate ดีกว่าไม่น่าจะเลย
โอ้
โอ้โอ้ ดอกอะไรวะเนี่ย อ๋อ
โอ้อะไรเนี่ยเรากลับมาแป๊บเดียวนี่
ไอ้ภูปิดคลิปยังอ่ะ
อย่าง
ปิดคลิป
โอเคมามาปิดคลิปหน่อยครับภาพนี้ ถ้าแม่งจะอันนี้ขนาดนี้แล้ว โอเค โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะผมสำหรับ map ชื่อว่า parasite dot exe นะครับ
เป็นแบบที่สนุกใช้ได้ผ่อนคลายอยู่เอาเล่นกับเพื่อน
ผ่อนคลายครับแม่งเน้นสร้างอะไรขึ้นมาไม่รู้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองโหลดอันไหนดีสุดลงมา อันนี้ว่ะ อันนี้ว่ะ อ่านี่แหละ โอเคนะครับสำหรับ <laughs> สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ ส่วนลิงก์ map ผมน่าทิ้งพวกผมน่าทิ้งใน description นะครับ ส่วนคลิปนี้ผมขอไปลาลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ